Subscribe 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 ดูที่ไรโปรดช่วยกดติดตาม เป็น เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ทุกยาม ช่วยติดตามแทนไทยแน่เด้อ อัน Subscribe นั้นมันของหายาก คนส่วนมากเข้ามาดูแล้วก็เฉย อันคอมเมนต์ก็ไม่เคยทิ้งไว้เลยกดถูกใจบ้างคุณเอ๋ย เพื่อเป็นแรงใจ Subscribe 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 ดูที่ไรโปรดช่วยกดติดตาม เป็น เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ทุกยาม ช่วยติดตามแทนไทยแน่เด้อช่วยติดตาม แทนไทยแน่เด้อ Subscribe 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 ดูที่ไรโปรดช่วยกดติดตาม เป็น เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ทุกยาม ช่วยติดตาม แทนไทยแดนอีสาน
ครับผมวันนี้ก็นำเมนูชูชินะครับเป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับมา ให้ชมนะฮะความสวยงามด้วยแล้วก็ แฝงไว้ด้วย ความอร่อยอร่อยนะครับสำหรับจานนี้ สามสิบชิ้นนะครับ สามสิบชิ้นนี่ก็ทานกันสองคนนะครับมากันสองคนนะฮะ ก็สั่งสามสิบชิ้นก็จะได้ เป็นชูชิรวมนะครับแล้วก็มากินะฮะมากิก็สองสี สีขาวแล้วก็สีดำ นี่ แล้วก็ชูชิก็ หลากหลายครับน่าทานฮะ
บ้า เชิญครับ สุดท้ายเมนูของวันนี้
Subscribe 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 ดูที่ไรโปรดช่วยกดติดตาม เป็น เอฟ ซี แฟนคลับอยู่ทุกยาม ช่วยติดตาม แทนไทยแดนอีสาน
จ้าไม่ใช่คนไหน